เท่าปั๊มซ้าง
อืม
แม่ไม้สะอื้น
อืม
เป็นอย่างต้องสะอื้น
ขนาดแม่ไม้ยังสะอื้นเลย
สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ PPFC ทุกคน มื้อนี้หัวหน้าพามาหนองมา
ที่นี่จังหวัดหนองคายนะครับ เรากำลังเข้าตัวเมืองจังหวัดหนองคาย ด้านหน้าก็จะเป็นวงเวียนกับอนุสาวรีย์ปราบฮ่อนะครับ ซึ่งก็ ป
เป็นอย่างชื่อว่าปราบห่อ
ราบฮ่อนี้ ก็มีตั้งแต่ ยุคนานแล้วล่ะ ที่ คำว่าฮ่อเนี่ยน่าจะเกิดจากจีนนะนี่เห็นไหมอนุสาวรีย์ตรงด้านหน้า
อืมอืม
ตรงนี้เป็นศาลากลางจังหวัดหนองคาย เก่านะครับ เป็นอาคารเก่าเพราะว่าอาคารใหม่ก็ไปที่ศูนย์ราชการใหม่แล้ว
อ๋อ
นี่ครับเทศบาลเมืองหนองคายนี่นะครับ
ตอนนี้เราจอดรถที่วัดเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
มื้อนี้เป็นวันหยัง
วันจันทร์
วันจันทร์แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูตรงเขาขายสมุนไพรสักหน่อย ที่อยู่ในวัดนี่
อ๋อที่พามาแม่นี่หัวหน้าอยากได้สมุนไพร
ใช่ใช่มาดูสักหน่อย
<laughs> บ่บอกกันเลย นึกว่าสิพามาเลาะ
ไม่เดี๋ยวพาเดินที่ท่าเสด็จด้วย เข้ามาดูนี่ก่อน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่จอดรถพอดี
นึกว่าสิพามากินของแซ่บๆแนวนี้
เดี๋ยวค่อยกิน นี่สมุนไพรเต็มเลย
เรื่องกินเรื่องใหญ่ <laughs> เออหลายเนาะพี่เอก
ใช่
แต่ว่าข้อยก็บ่ฮู้ตัวใดเลย
ระวังเหยียบของเขานะ
โอ้ อันนี้คือเราขุดอยู่บ้านเลย แม่นบ่ขมิ้นอ้อย
โอ้อันนี้
<laughs>
รางจืดมันจะคนละแบบกับรางจืดที่เป็นใบอันนี้มันเป็นว่าน
ว่านรางจืดอันนี้ แม่นบ่
อันนี้ขมิ้นชัน ขมิ้นขึ้น มีสุก เนี่ยถ่ายลงมา
อืม โอ้ หลายให้หลายว่าฮ้านใหญ่ให้ใหญ่ว่า อันนั้นแม่นหยังตากวงปะตงเซาะปะตงปะดงคอ
กระชายดำ ว่าน มาถ่าย
พญาว่านโอ้ โอ้น้ำผึ้งก็หลาย โอ้พี่เอกอะไรเป็นว่านอะไรบ้างล่ะนี่ แก้โรคไตอักเสบ เข้าปั๊มซ้างโอ้
นี่เห็นไหมครับ <laughs> สาวน้อยตกเตียง
พี่เอกค่อยมักอันนี้
มากระทืบลงไหน
เข้าปั๊มซ้าง อ่านคำนี้แล้วเขิน แม่ไม้สะอื้น เป็นอย่างต้องสะอื้น
ขนาด
สงสัย
ขนาดแม่ไม้ยังสะอื้นเลย
พอดีอยู่ใกล้ๆเพิ่นกำลังปลูกร้านเพิ่มแม่นบ่
เพิ่น
ขยายร้าน
อันนี้น่าจะเป็นสบู่เลือดใช่เลย
มันสบู่เลือดบำรุงเลือดลดน้ำตาลในเลือด
นี่สบู่เลือด พี่เคยซื้อที่อุดรที่เขางานประจำปีมันจะสดใหม่กว่านี้ หัวใหญ่กว่านี้
อันนี้มันค่อนข้างแห้งจักหน่อยแล้วเนาะ
แต่
เพิ่นเอาไปเฮ็ดจั่งใด
ดูก้านมันก็ยังนั้นนะ
ต้มน้ำกินวะ
ก็ต้องไปผสมกับตัวยาอื่นเพราะว่า
ส่วนหลายสมุนไพรได้ยินแต่ว่าต้มน้ำกินแนวนี้นะ
ถ้า ใช่เพราะว่าถ้ากินแต่มันเนี่ย มันจะมึนหัว มึนหัวแล้วก็ง่วงนอน พี่เคยกินมาแล้ว
โอ้แปลว่า
ลองมาแล้ว
คนมาซื้อนี่ต้องมีสูตรที่ตัวเองกินว่าเป็นแพทย์นี่สิได้รู้ว่าต้องผสมอีหยังแน่
ใช่ ถ้ากินมั่วเดี๋ยวก็ผิด
เออแม่นนะ
เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเป็นสมุนไพรก็กินได้หมด แต่ถ้ามีความรู้ มันก็จะดีในการกิน
ร้านสมุนไพรแพทย์แผนไทย ร้านขายสมุนไพรนี้ร้านใหญ่มาก อันนี้คืออันนั้นเว้ย รูปร่างลักษณะคือจังหัวเผือกเนาะ แต่ร้านนี้คือสิบ่มีเผือกมีมันดอก น่าจะมีแต่สมุนไพร ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในบริเวณวัดเช่นเคยออกมาจากห้าน เมื่อกี้นี่แหล้วเนาะหัวหน้าเพิ่นก็ถามรายละเอียดอิหยังต่างๆก็ได้ข้อมูลหลายพอสมควร แถวนี้นี่เพิ่นขายยาสมุนไพรหลายเนาะ ในแจนี้ก็มีตั้ง
ขายขายขาย
หลาย
ก็ ส่วนมากจะเป็นสมุนไพรต้ม สมุนไพรเดี่ยวอย่างเงี้ยอย่างมะตูมอย่างเงี้ย
อ๋อมาตุ่มนี่เห็นไปเฮ็ดน้ำก็ได้
ไปต้มน้ำ
อืมอืม
เหมาะสำหรับพระเพราะว่าจะลดความกำหนัด
อ๋อ
ลดกำหนัดได้ มะตูม
ตลาดท่าเสด็จ
ยืน
ท้ายบนนี้สวย
ไม่ตรงนี้ด้วย
นี
นี่
่
ถ่าย
เราเดินเลียบตามแคมน้ำโขงไปเรื่อยๆ อีกเส้นทางหนึ่งนี่น่าจะเป็นร้านค้าร้านค้าน่าจะหลายเนาะ อันนี้บนจุดขึ้นชมวิววะ
สวยๆแบบนี้ ใช่
งามเนาะ ขึ้นได้บ่ หัวหน้าหัวหน้าอย่าขึ้นไปข้างบนบ่
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนถ่ายวิวริมโขง
อืม
มันไม่น่ากลัวหรอกขึ้นไปเลย
อ่านว่าจากไหนอันนี้นะ
walking มั้งwalking ถนนคนเดิน
ตอนแรกที่เห็นนี่ก็ คิดยากขึ้นไปชมวิวทางเทิงอยู่แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วค่อยย้านความสูง เดี๋ยวส่งหน้าที่นี้ให้หัวหน้าขึ้นไปถ่ายวิว
พี่ว่าจะให้คำล่าขึ้นไปแล้วก็ถ่ายได้อันเนี้ยไป
ทางเทิงให้พี่ๆ FC เบิ่ง ค่อยย้านความสูง <laughs> ขอชมข้างลุ่ม
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ
มันมาลากันนิดนึง
<laughs> ก็จะมีวัดนะครับ วัดที่อยู่ริมโขงตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นลานออกกำลังกายแต่ตอนเย็นแถวนี้จะมีเขามาขายหมูกระทะนะครับนั่ง กินหมูกระทะริมโขง ด้านล่างที่เราเห็นก็จะเป็นแพ ร้านอาหารกำลังเปิดเพลงอยู่ ตกกลางคืนแพนี้ ก็จะล่องตามแม่น้ำโขง ตอนนี้น้ำลดเยอะนะครับมองเห็นสันทรายที่อยู่กลางแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นสปป.ลาว เป็นแขวงนครหลวงเวียงจันทร์นะครับแต่ไม่ใช่ตัวเมือง เวียงจันทร์เพราะว่าตัวเมืองมันจะ เลยจากจุดนี้ไปอีกประมาณ 30-40 กิโลเมตร เดี๋ยวเราขึ้นไปอีก ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ นี่คือมุมสูงของแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนะครับ แถวท่าเสด็จ ถ้าเรามองจากจุดนี้ไปนะครับ ที่มองอยู่ไกลๆก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่หนึ่ง ถ้าเราข้ามสะพานไป มันก็จะเป็นด่านสปป.ลาว จากด่านสปป.ลาวเข้าไป ที่ตัวเมือง นครหลวงเวียงจันทร์ก็จะ ออกไปอีกประมาณ 15-20 กิโลเมตรนะครับ ฉะนั้นตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์มันจะไม่ได้ตรงข้ามกับ จังหวัดหนองคาย แต่ตัวแขวง ทั้งแขวงเลยมันจะตรงข้ามกับ จังหวัดหนองคายอยู่ แต่ตรงตัวเมืองจริงๆมันจะ เยื้องๆกับน่าจะเป็นอำเภอท่าบ่อ เดี๋ยวผมจะเดินตามเส้นทางนี้ไปนะครับ พาคำล่าเดินไป ก็จะเข้าซอยนิดนึง เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดท่าเสด็จ ก็มีสินค้ามากมายให้เลือกช็อปนะครับ เป็นตลาด ดั้งเดิม ที่มีคู่กับจังหวัดหนองคายมาแต่ไหนแต่ไร เดี๋ยวพาจะเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ เดินเข้าไปในตลาด
เราจะเข้า
เดี๋ยวเราเข้าใน ตลาดท่าเสด็จ
ซอย
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดท่าเสด็จ
อ๋อ เบิ่งดูเบิ่งหน้าเราสองคนนี่ โอ้ยหัวหน้า ตากแดดหลายเด้อหัวหน้าเข้าร่มแหน่ กำหมดแล้ว
ดำดีสีไม่ตก
พูด
เดี๋ยวก็ FC ดูว่ามีสินค้าอะไรมั่ง ที่นี่ที่ ขึ้นชื่อนะครับ ที่เห็นเยอะก็มีข้าวจี่หมูยอพวกนี้
อืม
แล้วก็สินค้า เบ็ดเตล็ด สินค้าอุปโภคบริโภค
ของแห้งเนี่ย
ของแห้งพวกผลไม้อบแห้ง ให้รถไปก่อน วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย มีทัวร์มาลงเยอะ
เดี๋ยวนะ
ใช่ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีทัวร์มาลงเยอะก็จะมีคนเดินค่อนข้างเยอะจะไม่เป็นแบบนี้
เสาร์อาทิตย์
เพราะแต่ก่อนผมก็จะมาเสาร์อาทิตย์มาเดินเล่น คนจะเยอะ
พอดีวันหยุดแม่นบ่ พอดีทำงานแล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่ แล้วที่จังหวัดหนองคายนี่มัน มีวัดเยอะ เวลาคนมาก็จะมาวัดที่ชื่อดังประจำจังหวัดหนองคายก็คือวัดโพชัย
อ่า
วัดโพชัยเขาก็จะมีแพนนะ
อืม อุ๊ย อุ๊ยอีหยังนั่นคือสิเท่าแฮงแท้
แมว
<laughs> มันคือสีเทาแห้งเนาะ
หนาวมั้ง
มันย่างซาอาจจะใส่เสื้อกันหรือยังบ่สะดวก
อืม
อุปกรณ์โอ้มันหลายแนวเนาะ
อุป อืม
เออหลายแบบ
ไม้ ร้านนี้ขายอุปกรณ์ ไม้อย่างเดียว
อืม
ตะหลิวทัพพีช้อนที่เกาหลัง
นี่ไหมกันรองเท้าที่มันช่วยกดจุดไหมพี่เอก
ใช่
นี่ ช่วยกดจุด เป็นแบบนี้เลยตะปูตะปะ
เดี๋ยวเราเดินกลับทางเดิม
เดินกลับแล้วไหม
อืมเดินกลับเลย
อ๋อโอเค พี่ๆตอนนี้ด้านหลังน้องน้องมองไป น้องน่าจะเดินสุดตลาดแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับ
มันก็มีกระจัดกระจายต่อไปนิดๆหน่อยๆมันก็จะมีร้านขายแหนมเนือง ขายแหนมเนืองขายหมูยอ
อืม
ร้านนั่งกิน เดี๋ยวเราไปซื้อนิ้นสักหน่อย เอามาอันนี้มะพร้าวแก้วเหรอ
ถุงที่เราเอานี่เป็นถุงครึ่งกิโล170 บาท
สอง
แซ่บนะมะพร้าว มะพร้าวเคลือบน้ำตาลไม่รู้เขาเรียกอีหยังเขาเอิ้นว่าอีหยัง
มะพร้าวแก้ว
แบบนี้ก็เอิ้นมะพร้าวแก้ว
ครับมะพร้าวแก้วอ่อนใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ มะพร้าวแก้วอ่อน
ครับ กิน
หมูยอหมูยอ
อยากได้หมูยอไปไว้กิน
สามห่อร้อย
อันนี้เป็น
หมูยอธรรมดาพริกไทยครับ
ผม
อืม
มี 3 ห่อ
กินเลย
100 4 ห่อ 100รุ่นนี้จะ4 ห่อ 100ครับ รุ่นนี้3 ห่อ 100
อืม
มีสองแบบครับลูก
อ๋อครับสามห่อร้อยครับ
100นะครับ
ครับ
เอาค้ากันนะคะ
ค่ะคน
พี่จะเอาหนังให้หนึ่งธรรมดาสองนะคะ
ค่ะ
หนังจะสีเหลืองนะคะลูก ธรรมดาจะสีแดง
แล้วตอนที่เอกมาทำงานที่หนองคายนี่ทำงานนานบ่จักปี
3-4 ปี
ไม่แปลกเลยนะที่รู้เยอะอย่างนี้ <laughs> รู้ถึงว่าเส้นกับเปียกนี่มันก็แตกต่าง
เพราะ
หมูยอก็แตกต่าง
ไม่ 3-4 ปีก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
เออ
เราก็ไปกินตรงนู้นตรงนี้ มันจะมีที่หนึ่งตอนนี้ไม่รู้เขาขายอยู่หรือเปล่าเป็นขนมจีนเส้นสด
แล้วพี่เอกอยากกินไหม ถ้าพี่เอกจะกินเดี๋ยวหนูเลี้ยง
มันไม่มีแถวนี้ มันอยู่นอกเมืองนู่น
น่าจะไกลเนาะ
ใช่ไกล
น่าจะเป็นเส้นทางที่เราบ่ได้ผ่านแมันบ่
ใช่
โอเคซันเฮากันคือสิบ่ได้กินซัน
เพราะว่าเวลาไปบางทีเขาก็ไม่ได้เปิด
อืม โอเคนะคะ
ไม่รู้ว่าตรงนั้นจะมี ข้าวต้มหรือเปล่า อยากซื้อข้าวต้มไปสัก ก้อนหนึ่ง นี่เห็นไหมสินค้า
เอาไป
ของกินก็เยอะ
ซื้อของไปฝากญาติใช่ไหม
ไม่เราจะไปเอาไปกินเอง
<laughs> น่าจะไม่ตกถึงท้องญาติหรอกเนาะ
หมูยอนี่ไง
ตกถึงท้องหัวหน้าก่อน
เอาหมูยอไปฝากเขา สมัยก่อนมันก็ไม่เป็นแบบนี้นะมันพัฒนาขึ้น พื้นทางเดินก็สะอาด
อ๋อ อืมแม่น
แล้วก็จะมีที่กันแดดกันฝนข้างบนเห็นไหม
อืม
แต่ก่อนก็จะไม่มีแบบนี้
อืมเด็กอยู่ตอนสมัยนั้นอะตอนนั้นยังบ่มีแม่นบ่
จะต่ำกว่านี้ ใช่พอพี่ย้ายไปอะไรก็จะเจริญขึ้นเลย
<laughs> ตอนอยู่นี่ไม่ค่อยอันนั้นใช่ไหม <laughs> เออพอย้ายไปแล้วก็
<laughs> ไม่มันก็ตามยุคตามสมัยแหละ
อืม
กว่าจะ
จ้า
เพราะกว่าจะถึงขนาดนี้มันก็ผ่านหลายปีอยู่เขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น
ของเยอะจนเลือกไม่ถูกลายตาไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ก็
วัดที่เราเอารถมาจอดนะครับก็จะเป็นวัดที่ใกล้กับท่าเสด็จที่สุดก็คือวัดศรีคุณเมือง แล้วสำหรับคลิปนี้ผมกับคำล่าก็คงจะขอตัว FC ทุกท่านไปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ